สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับ ผมลุงธัชนะครับลุงธัช Channel ครับวันนี้มาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่2พฤษภาครับ2พฤษภาเราเจอกันและวันนี้ผม ก็จะมานำเสนอนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะพี่น้องครับเพื่อเป็นแนวทางเอาแนวทางมาแบ่งปันนะครับลุงธัชขอย้ำว่ามาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทาง วันนี้ใช้เด่นล่างตัด2สูตรครับ ถ้าตัดกันได้เราจะได้เลขวิ่งทันทีครับ ถ้าตัดไม่ได้จะเป็นชุด2ตัวล่างทันทีครับ โดย2สูตรนี้เดินดีครับ ลุงธัชคาดว่าเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งที่น่าจับตามอง สำหรับวันนี้พี่น้องครับ มาครับมาฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับแล้วรับชมพร้อมกันเลยครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้นะครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอต่อไปนี้ครับเป็นแค่แนวทางครับในการ ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะและช่องของเรานะครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel พี่น้องครับ มาเลยครับ อันดับแรกลุงธัชแสดงวิธีทำก่อนนะครับสำหรับใครอยากจะไปคิด ไปคำนวณย้อนหลังดูนะครับ นี่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งขอฝากด้วยพี่น้องครับขอฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงธัชด้วยนะ ขอฝากด้วยครับ มาครับ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่กดติดตามกดไลค์ให้นะประโยชน์ของการติดตามและกดไลค์พี่น้องครับ ถ้าใครกดไลค์ เมื่อเราเข้าไปดูช่องไหนประจำ ใน YouTube มันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาประจำเลยครับถ้าเราช่องดูช่องไหน เคยดูอะไรเขาจะประมวลผลแล้วก็ ส่งมาให้เราดูเรื่อยๆครับถ้าเราไม่ไปดูมันก็จะไม่ขึ้นครับถึงจะติดตามไว้ก็ไม่เด้งเตือนเหมือนกันบางทีนะ สำคัญต้องกดไลค์ครับ มาครับ ลุงธัชจะเริ่มคำนวณงวดวันที่1กุมภาเลยนะพี่น้องครับ โดย2สูตร นี้ตัดกันครับ สูตรนี้ปกติ จะเน้นที่3ตัวหน้านะครับ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3เพราะช่วงหลังๆจะมาแค่3ตัวหน้าครับมายังไงเดี๋ยวมาดูเลยครับ สูตรนี้ร้อยที่2สูตรนี้มาบนมาล่างเลยนะ พี่น้องดูเลยนะบนล่างนะครับสูตรนี้ มาทั้งบนทั้งล่าง ร้อยที่2วันนี้เป็น2นะครับ2บวก0ได้2บวก3ได้5บวก1ได้6บวก7ได้3 2 5 6 3ในนี้มีทั้งบนทั้งล่างอยู่ด้วยกันครับ บนแน่ๆติด1ตัวแน่ๆครับ เลขล่างเลขล่างมาแน่ๆ1ตัวส่วนเลขบนเป็นของแถมครับ เราเน้นเป็นเลขล่างครับ สูตรที่2ครับหมื่นบวก10ล่างบวกหน่วยที่3 หมื่น10ล่าง หน่วยที่3นะครับ บวกเลยครับ1บวก2ได้3เอา1บวก9ลุงธัชต้องเขียนสลับกันข้างแล้วนะครับพี่น้องครับ1บวก9ได้10ครับ บวก2ได้12 2มาบวก0ได้2บวก3ได้5บวก2ได้7บวก2ได้9มาดูอันดับแรกครับเลขที่ชนกันได้ก็คือ2กับ5นะงวดนี้ ชน2กับ5นะครับงวดนี้ ชน2ชน5 2กับ5ถ้า2กับ5ไม่มาจะออก3 7 3 9 6 7 6 9แค่นั้นครับมาดูเลยครับผลรางวัลอยู่ตรงนี้ครับ4 2 4 6 0 3 2ตัวล่างออก3 9 6 0 3เขียนตรงนี้ดีกว่าครับ6 0 3 2 9อันนี้คือเลขล่างนี้คือเลขบน ส่วนนี้จะติดบนด้วยนะครับ603บนมาแล้วครับ6กับ3นะบน ล่างออก29ล่างติด2นะครับ สูตรนี้ติด2 29สูตรนี้2579มาทั้ง2ทั้ง9ครับสูตรนี้นะ สูตรนี้มาทั้ง2ทั้ง9ถูกนะครับ บนก็ถูกล่างก็ถูก ทีนี้มาทำงวดวันที่16กุมภากันเลยครับ16กุมภาร้อยที่2ลุงธัชขยับไปตรงนี้ดีกว่าข้างบนดีกว่าครับ แล้วเอาชุดนี้มาข้างล่าง ร้อยที่2เป็น3 3บวก0ได้3 3บวก3ได้6 6บวก1ได้7 7บวก7ได้14ครับ3 6 7 4ครับ ส่วนชุดที่2ครับหลักหมื่น บวก10ล่าง บวกหน่วยที่3 2บวก3ได้5 5บวก7เป็น12ครับ2บวก0จะได้2บวก3จะได้5บวก2จะได้7บวก2จะได้9มาดูรางวัลครับออกอะไรครับ1มีนาเลขที่ออก8 3 5 5 3 8 2ตัวล่างออกอะไรครับ538ออก73สูตรนี้ติดบนด้วย538ถูก3บน ถูก3ล่าง ถูก3บน3ล่างนะครับ ออก73แล้วก็ถูก7ด้วย ถูกบน3ถูกล่าง3แล้วก็7ออก73ส่วนสูตรนี้ถูก7ตัวเดียว บนถูก3ไปต่อพี่น้องครับ ลุงธัชพาทำ1มีนาครับ ร้อยที่2ไปเลยครับเป็น8 8บวก0ได้8บวก3ได้11บวก1ได้2บวก7ได้9 8129ครับ ส่วนสูตรที่2หลักหมื่น บวกหลัก10ล่าง บวกหลักหน่วยที่3 3บวก7ได้10ครับบวก1ได้11ครับ1บวก0ได้1บวก3ได้4บวก2ได้6บวก2ได้8ตัดกันครับอันดับแรกครับ8เอาอันนี้ลุงธัชลืมตัดพี่น้องครับ งวดเมื่อกี้ตัด2กับ5ไม่มานะครับ2กับ5ไม่มามาถูกชุด73ออก29พี่น้องครับ2กับ5มา2วันนี้ตัดเหลืออะไรนี่พี่น้องครับ3 6 7ตัด7เหลือ7ตัวเดียวครับ ชนที่7ตัวเดียวออก73นะ อันนี้ชน8กับ1 8 1 8 1ชน8 1 16มีนา8 9 0 4 2 2 3ตัวบนออก4 2 2 2ตัวล่างออก19 422สูตรนี้ตัด ได้8กับ1ถูก19นะครับถูก1ตัวนี้นะ แล้วข้างบน422สูตรนี้ถูก2สูตรนี้ถูก1กับ9สูตรนี้ถูก2ถ้าเลขบนลุงธัชจะขีดข้างล่างนะครับถ้า เลขล่างลุงธัชจะทำวงกลมไว้นะครับ เอาไว้ให้พี่น้องดูครับว่ามันถูกตัวไหน ออก422ถูก2สูตรนี้ถูก1กับ9เมื่อกี้ก็ถูก3กับ7แล้วนะสูตรนี้ครับ2งวดแล้ว ส่วนสูตรนี้ถูก1และจะจับคู่ชุดจะถูกด้วยนะครับถูก19ด้วยนะ อันนี้จับคู่ชุดก็จะถูก37ด้วยอันนี้ถูก19ด้วยทั้งถูก ตัวเน้นที่1กับ8ก็ถูก และ19ก็ถูกครับสูตรนี้มี1 1 4 6เอามาวิ่งชนนี้ก็จะถูก19กับ1ถูกครับ อันนี้ถูกบนที่2ไปต่อพี่น้องครับทำงวดวันที่16มีนาครับ16มีนาไปเลยครับร้อยที่2เป็น9ครับ9บวก0ได้9บวก3ได้12บวก1ได้3บวก7ได้0 9 2 3 0สูตรต่อมาครับ หลักหมื่น10ล่าง หน่วยที่3 9บวก1ได้10บวก6ได้16 6บวก0ได้6บวก3ได้9บวก2ได้11บวก2ได้3ตัดกันได้อะไรครับพี่น้องครับ9 2 3 9 2ไม่มี3ไม่มี0ไม่มี หมื่นบวก10ล่าง ด้วยหน่วยที่3ได้10ได้6ได้6ได้9ได้1ได้3ตัดได้9กับ3พี่น้องครับเลขตัดนะ ออกอะไรครับออก4 7 2 2 7 0 2ตัวล่างออก0 5 2 7 0 ล่าง05สูตรนี้ผิดนะครับสูตรนี้ผิดนะพี่น้องนะ สูตรนี้ถูก0และ2ตัวบนออก2 270ก็จะถูกบน ถูก2กับ0นะครับเลขบนงวดนี้พี่น้องครับสำหรับสูตรที่1นะสูตรนี้ผิดส่วนล่างถูก0บนถูก2กับ0นะครับ นี่2นี่0ออก270ถูกครับส่วนชุดนี้ผิด อันนี้ก็ผิดนะได้9กับ3ตัดกัน เพราะสูตรนี้ผิดเลยผิดเลยครับ มาครับผิดแล้วมันกลับมาถูกลุงธัชเลยเอาใช้นะสูตรนี้ครับ มาดูครับดูต่อเลย ร้อยที่2เป็น2 2บวก0ได้2บวก3ได้5บวก1ได้6บวก7ได้3สูตรที่2มาครับหลักหมื่น หลักสิบล่าง หน่วยที่3 7บวก0ได้7บวก3ได้0 0บวก0จะได้0บวก3ได้3บวก2ได้5บวก2ได้7ตัดครับ3 5 5ตัดได้3กับ5นะงวดนี้ครับ งวดนี้ผิดนะครับเมื่อกี้ครับ มาครับตัดแล้วได้3กับ5มันออกอะไรครับมาดูกันครับ เราคำนวณจาก1เมษาไม่ใช้16เมษาครับ16เมษาออก1008 787 2ตัวล่างออก56 787 5 6 7 8 7บนไม่ถูกนะครับงวดนี้ส่วนล่างออก5 6สูตรนี้ถูก5สูตรนี้ถูก6สูตรนี้ถูก5จะถูกคู่ชุดด้วยนะครับ นี่นะครับจะถูก5 6 6 5ส่วนบนผิดครับงวดนี้ไม่มีเลยครับ ถูกล่าง5 6ตัวนี้ผิดแล้วกลับมาถูกนะครับเมื่อกี้ผิดนะแล้วกลับมาถูกครับ นี่ครับ และทีนี้เรามาทำงวดสุดท้ายกันครับงวดสุดท้ายนะ ทำ16เมษาไปใช้2พฤษภาครับ ร้อยที่2ไปเลยครับ เป็น0 0บวก0ได้0บวก3ได้3บวก1ได้4บวก7ได้11 0 3 4 1ครับ แล้วก็หมื่นบวก10ล่างครับบวกหน่วยที่3ครับ0บวก5ได้5 5มาบวก8ก็จะเป็น13 3ไปบวก0ก็จะได้3ไปบวก3จะได้6บวก2จะได้8บวก2จะได้0สูตรนี้ตัดครับ0 3ถ้าเลขตัดเราเข้านะครับ0กับ3นี้มาแน่นอนครับ1ตัวพี่น้องครับ ส่วนเลขบนในนี้ลุงธัชว่ามาแน่นอนอีกครับเผลอๆมา2ตัวด้วยบนงวดนี้เพราะงวดที่แล้วผิดส่วนมากถ้าผิดแล้วมาถูก2ตัวด้วยครับ ลองดูนะครับพี่น้องลองแคปดูนะ ห้ามกระพริบตาเลยครับ0 3 4 1นี้ครับ บนมีแน่ครับลุงธัชว่างวดนี้ไม่น่าจะหลุดเพราะมันหลุดแล้วครับงวดที่แล้ว ลุงธัชจับคู่ชุดให้เลยครับ0 3 3 0 0 3 4 1 0 3 4 1ถ้า0มามี0 3 3 0 0 6 6 0 0 8 8 0แล้วก็0 0 3มา3 3 3 0 0 3เอาแล้วครับ เอ้ยไม่ใช่3 3 3 6 6 3 3 8 3 8 8 3 3 0 0 3มีแล้วนะครับ แล้วก็4 4 3 4 3 3 4 4 6 6 4 4 8 4 8 8 4 4 0 0 4 1 3 3 1 1 6 6 1 18 8 1 1 0 0 1 นี่นะครับพี่น้องครับเมื่อจับชุดได้แล้วจะได้อยู่แค่นี้ครับ ถ้าไปชนกับเลขที่ลุงธัชตัดไปเมื่อกี้นะครับ ลุงธัชขอดูแป๊บหนึ่งครับ ตัดชุดปักหลักไปนะมันมีตัวไหนที่ถูกกันบ้าง มี13 31ไม่มี14 15ไม่มีครับ17มีไหมมี18 18 81 33 33 34มีไหม34ไม่มีมีแต่43แล้วก็มี43 35 37 38 83เป็นตัวกลับ85 87 88ไม่มีครับ9ไม่มีครับ0หลัก0มี03 04ไม่มี มี40 40 04มี40มี04มี84นี่นะครับพี่น้องครับเมื่อมาตัดชุดนี้แล้วนะครับชุดเด่นนี้นะได้แค่นี้ครับ นี่นะครับเมื่อไปตัดชุดปักหลัก10หน่วย ปัก10หน่วย5สูตรหน่วย5สูตรแล้วที่ชนได้เลขชนกันมีแค่นี้พี่น้องครับ เหลืออยู่5ตัวครับเอ้ย7ตัวครับ03 33 13 38 84 04 18นะครับมีอยู่แค่นี้พี่น้องครับเมื่อเอาไปตัดกันแล้วนะครับ ในนี้มีบนด้วยนะครับลองแคปไว้นะพี่น้องครับมันจะมีไหมบนที่ลุงธัชว่ามาทั้งบนทั้งล่าง สูตรนี้มันเดินดีนะ นี่ครับ พี่น้องลองแคปดูครับมาบนล่าง สูตรนี้มาบนล่างนะครับ0341มาครับสำหรับคลิปนี้คงจะพอแค่นี้ครับก่อนจะจากกันขอบคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีตลอดมาขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ขอให้พี่น้องทุกคนครับที่รับชมอยู่จงโชคดีวันนี้สวัสดีครับ